ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tutor inthanon กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Garena Free Fire นะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น skin คู่บู X2 นะครับ ในจัดอันดับนะ PC จัดอันดับนะทุกคน แล้วผมก็เพิ่งได้ท่านี้ด้วย ท่าใหม่ เนี่ยท่าใหม่เนี่ยเหมาหมดตู้ไปแล้วครับทุกคน โอเคครับก็ไปดูกันเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ มันจะให้เลือกตัวก่อนนะ ผมจะเล่นเป็นโฮเมอร์กับอันล็อกนะครับ เนี่ยมันจะให้เลือก skin ก่อน เดี๋ยวใครชวนมาค่อยเล่น มาทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะแพ้หรือจะชนะ เดี๋ยวจะกดท่าไปเลย เพราะว่าซื้อมาแพงนะครับท่าเนี้ยโคตรแพงเลยบอกก่อน เฮ้ยเบอร์หนึ่งสายเติม
I trained myself for this on Bermuda.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ระหว่างเล่นผมอาจจะพูดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าใช้สมาธินะ อาจจะพูดไปคร่าวๆนะครับ
ตื่นตัวเข้าไว้
เดี๋ยวผมก็จะมาบอกเทคนิคด้วยนะ
First blood.
มุ่งหน้าไปในเขตปลอดภัยรับทราบ
เดี๋ยวผมจะมาสอนสูตรในการเล่นเชิงตึงด้วยนะ เปิดทำไมโซโล่
Double kill.
มาทุกคน
Double kill.
ช่วยด้วย
โอ้เกือบตาย เลือดเหลือหนึ่งทุกคน ผมมี
Triple kill.
นี่ท่าใหม่ซื้อมาแพง ต้องกดด้วยนะ ถ้าไม่กดมันจะไม่คุ้มนะครับ
Look at me go. I'm not the old me no more.
การที่ซื้อมาแพงนะทุกคน ถ้าไม่ซื้อมาแพงไม่กดก็จะไม่คุ้มนะทุกคน เนี่ยผมได้ท่าใหม่ด้วยที่เติมแล้วจะได้ท่าเนี้ย เดี๋ยวกดให้ดูเนี่ย เนี่ยท่าเนี้ย
ตามมา
ไม่ตามหรอกครับ
รับทราบ
เฮ้ยคน สวย เพื่อนเราก็ดาวอีก
First blood.
ช่วยด้วย
ชุบได้เพื่อน
Thanks.
สองกล่องน่าจะพอ
ช่วยด้วย
ชุบเพื่อนก่อน
Double kill.
Thanks.
เราได้หมวกฟรีด้วยทุกคน
Look at me go. I'm not the old me no more.
เดี๋ยวผมจะเล่นปืนชาร์จสัก กระบอกนึงก็ได้ ผมว่าตานี้น่าจะชนะนะ เรามีดวงด้านการชนะ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะนะครับ
พบศัตรูแล้ว
คลิปนี้อาจจะค่อนข้างไวหน่อย ก็ครบให้ไปเลย สวยดาวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ซองชาร์จ
พบศัตรูแล้ว
หลัง
First blood.
เราตายเลยทุกคน ตอนนี้เราชนะแล้วแหละเพราะเหลือแค่คนเดียวนะ ดูเบอร์2ดีกว่า เนี่ยเบอร์2เติมเยอะ
Double kill.
นั่นไง
Double kill.
สวยชนะ ชนะแต่ผมก็ตายนะ
Look at me go. I'm not the old me no more.
มีคนมากกว่าผม ผมจะเป็น MVP ให้ได้ ต้องเป็น MVP อ่ะทุกคน MVP ต้องมา skin เราฟรีนะ UMP เพราะเราก็ไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นนะครับ
ช่วยด้วย
เข้าหัวน่ะ เข้าหัวน่ะ
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
First blood.
เมื่อกี้ ตรงนี้น่าจะตึงแหละ เบอร์ 1 เป็นนะเนี่ย นี้ครบเลย ชนะแน่นอนทุกคน ตานี้
Double kill.
ผมว่าคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะ เหมือนมาเล่นโหมดใหม่ให้ดูเฉยๆอะ แล้วก็มาดูท่าด้วย ถือ MP เข้าชาร์จ ถือโอริออน
Triple kill.
ชนะ แต่เราไม่ได้ MVP นะทุกคน ได้อีกแล้ว
I don't plan on dying anytime soon.
นะทุกคน โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบกันประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ